ดาราหนุ่มคนดังพูดแล้วหลังเจอดราม่าพาครอบครัวย้ายประเทศถาวร เป็นครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นมากๆเลยค่ะสำหรับครอบครัวของหนุ่มณัฏฐ์เทพหัสดินณอยุธยา และภรรยานาน่าธัญญา ที่ก่อนหน้านี้ทั้งสองเจอดราม่าย้ายประเทศ ล่าสุดณัฏฐ์ได้ควงภรรยาและลูกสาวน้องเนล่า ออกมาเปิดใจในรายการคุยแซ่บโชว์ว่า เมื่อ2 ปีที่แล้วบอกว่าจะไปอยู่อเมริกาแบบถาวร ตกลงยังไงไปไหมณัฏฐ์ จริงที่ plan ไปมันคือช่วงโควิด เพราะว่ามันไม่มีงาน เรารู้สึกไม่อยากอยู่เฉยๆ บวกกับคุณนาน่าเป็นคนไทยที่เกิดที่อเมริกา เขาก็มีสัญชาติอเมริกัน พอลูกเกิดปุ๊บ ให้ลูกเป็นอเมริกันด้วย พอเรื่องโรงเรียน ถ้าให้เรียนที่เมืองไทย เราให้โรงเรียนดีๆอยู่แล้ว แต่ค่าเทอมที่นู่นก็แพงอยู่เนอะ แต่เมื่อเราเลือกได้ทำไมไม่ให้เรียนที่นู่น เพราะเรียนที่นู่นเรียนฟรี แล้วรัฐที่คุณนาน่าอยู่คือฟลอริดา คือโรงเรียนมันดีมาก ดีกว่าโรงเรียนอินเตอร์เมืองไทยอีก แล้วได้อยู่ใกล้คุณตา คุณยาย แล้วตอนนี้คุณพ่อคุณแม่ผมไปอยู่แคลิฟอร์เนีย พี่ชายผมก็อยู่ที่นู่น ตอนนั้นที่บอกว่าจะไปอยู่อเมริกาแล้วเจอดราม่าหรอ ณัฏฐ์ใช่ เหมือนคนก็ประมาณว่าเมืองไทยไม่ดีก็ไปอยู่เลย แต่จริงๆเราไม่ได้คิด เมืองไทยมันเป็นบ้านเกิดเมืองนอนเรา เราคงตายที่นี่ แต่ที่คิดว่าเราคิดเผื่อลูกเรื่องการศึกษา แล้วเรื่องงาน ถ้าเราวางแผนดีๆ เราบินไปบินมาได้ เราคิดอย่างนั้นนะ ไม่ได้คิดย้ายไปอยู่แบบถาวร แล้วให้ลูกไปเรียน ไม่ได้เรียนแบบถาวรด้วย อยากให้เรียนถึงชั้นประถม มัธยมอยากให้กลับมาเรียนที่ไทย เพื่อสังคม ภาษามารยาท เราวางแผนไว้ แต่คนอาจจะไม่เข้าใจ รวมถึงผู้จัดด้วย คิดว่าจะไปจริงๆ งานเลยไม่จ้าง นาน่า เวลาเจอเขาทักว่าไงนะ ณัฏฐ์ เอ้า กลับมาแล้วเหรอ ผมยังไม่ได้ไปเลยพี่ ผมยังอยู่เมืองไทย ยังรับงานอยู่ เรื่องที่จะไปอยู่ที่นู่นมันไม่ได้เป็นผล เรารับงานได้ แต่ถ้าไม่ได้เดี๋ยวบอกเอง แค่รู้สึกว่านี่คือบ้านเกิดเมืองนอนของเรา แล้วอาชีพที่ทำให้เรามีกินมีใช้ทุกวันนี้ก็คืออาชีพในวงการบันเทิง ยังไงเราก็ไม่ทิ้งอยู่แล้ว